นิสงส์ของการถวายน้ำดื่ม10ประการมีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ทำให้มีความคล่องแคล่วว่องไวค่ะ ข้อ 2 ทำให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ค่ะ ข้อ 3 ทำให้ปราศจากความกระหายค่ะ ข้อ 4 ทำให้มีชื่อเสียงข้อ 5 ทำให้มีพละกำลังข้อ 6 ทำให้มีผิวพรรณผุดผ่องข้อ 7 ทำให้มีบริวารมาก ข้อ 8 ทำให้มีปัญญามากข้อ 9 ทำให้อายุยืนและข้อ 10 ทำให้มีความสุขความเจริญค่ะ เรียนทุกท่านเรื่องการถวายน้ำดื่มบนหิ้งพระ โดยวิธีการคือดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ควรถวายน้ำทุกวัน แต่ถ้าหากไม่สามารถทำได้จริงๆ ก็ควรถวายน้ำทุกๆวันพระค่ะ ข้อ 2 น้ำที่ถวายควรเป็นน้ำดื่มปากขวด เรายังไม่ดื่มมาก่อน หรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำโดยตรงค่ะ ข้อ 3 แก้วน้ำควรเป็นแก้วใบใหม่ ไม่เคยถูกใช้มาก่อน เป็นแก้วอย่างดีควรหาแก้วที่สวยงามที่สุด เท่าที่เราจะหาได้ค่ะ และเมื่อแก้วใบนั้นเก่า หรือใช้นานแล้วก็ควรเปลี่ยนเป็นแก้วใบใหม่นะคะ ข้อ 4 ถ้ามีพระพุทธรูป พระอัครสาวก พระสงฆ์ พระอยู่โต๊ะหมู่บูชาเดียวกัน สามารถถวายแก้วเดียวสำหรับทุกๆพระองค์ได้ ไม่ต้องถวายแยกแก้วละองค์ค่ะ ข้อ 5 น้ำเก่าที่ถวายเสร็จแล้ว ลาแล้วไม่ควรดื่มควรนำไปรดน้ำต้นไม้ หรือกรวดน้ำค่ะ ข้อ 6 ตอนที่ถวายไม่ควรปิดฝาแก้ว หากที่บ้านมีฝุ่นเยอะให้เปลี่ยนน้ำทุกวัน หรือเปลี่ยนระหว่างวันก็ได้ค่ะ ข้อ 7 ในขณะที่เราถวายน้ำต้องจับแก้วด้วยสองมือยกขึ้นสูงเหนือศีรษะ เล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วยความอ่อนน้อม ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่า พระพุทธองค์ทรงประทับนั่งอยู่ตรงหน้าของเราผู้ถวาย และโดยเราผู้ถวายกล่าวคำถวายมีดังนี้ค่ะ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้ เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เพื่อสักการะบูชาน้ำพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุ ต่อไปคือเรื่องถวายน้ำควรเป็นเวลาใดค่ะ คำตอบคือช่วงเวลาที่ดีที่สุด